ร้อนโตโบะเหรอคะมานี่จะพัดให้
โอ้ นุกก็ไปฟ้ามาในเด้อเมื่อยแล้วเด้อ
มันท่านในหอดเวลาเขา
นักหัวแล้วล่ะตอนนี้ ก็
ขอบคุณนะคะพี่สาวคนสวยยิ้มจนแค้วแห้งหมดแล้วนะคะอย่าหัวไหลเด้อเราบ้างกันกามข้างเด้อดัน
ครับ นะครับ บางยาไอ้แล้วซองมา บางมันขอตรวจเช็คอันช่องปากว่าแต่ผมก็อ้าปาก น้องๆมาท่านนี่สิล่ะซองมาผมก็อ้าปาก
ทำไมควัน
นึกว่าพี่กาดเล่าอันที่ขอตรวจช่องปากไง
มันไม่ใช่เขาส่งสัญญาณ
อ๋อวันนี้มีเพลงพิเศษนะครับเป็นเพลงที่ คุณแม่ฟาดมากเพลงนี้นะคะ
ครับ
เราไม่ได้เตรียมกันมานะคะเป็นเพลงที่
อีกแล้วเหรอ
อย่าว่าจับจูดทอเพลงดิ
ใช่ อันนี้คือ
ปา
เราปริ้นมาเพื่อจะมาร้องให้ทุกคนฟังนะคะ
โอ้ย
ไม่ มีนักร้องคนไหนนะคะที่ปิดโพยมาดูนะคะมี
ใช่ครับ อันนี้ปริ้น
ออมแอมกับแกปเปอร์นี่แหละค่ะ
นะครับผมเป็นเพลงชื่อเพลงเล่ากลมสุดท้ายนะคะคุณแม่ฟาดมากเพลงนี้นะคะ
โอ้โห
อันนี้จะร้องให้คุณแม่ทางไลฟ์สดนะคะคุณแม่ออนนะคะ
เดี๋ยว
อ๋อแม่ออนชอบมากเพลงนี้
ผมขอ
เอาสักชุดไหมล่ะ
คุณแก๊ป
เอา
แก๊ปเปอร์
ฮะ
ผมขอถามหน่อยได้ไหม
อะไร
มึงอายไหม
ไม่อายค่ะ เอามันร้องไม่ได้ก็บอกให้ร้องไม่ได้สิแต่อยากร้องให้แม่ไง
โอ้ยกูเสียดายคาบัตรเพิ่นซื้อมามึงเนี่ย
เพื่อนเอ๋ยกินเหล้าเมาบ่เสี่ยว
ว่าล่ะ
เหล้ากลมเดียวบ่เมาดอกเพื่อนเอ๋ย
ว่า
เมื่อวานนี้แอนแต่งงานมีคู่เชยเฮากะเลยอกหักทั้งสองคนอ๋อโอเค
เอางี้ดนตรีไม่ต้องเล่นร้อง
เดี๋ยวขอ
อันนี้อาจารย์ขอตามนี้นะขอซี
บูไม่มีขอด
โอ้ซีพอดีโอเค
เดี๋ยวอันลองสอบก่อนสอบก่อนสอบก่อนเทียบ
อ่ะ
เออ
ขี้ก่อนเทียบขี้ก่อน
ออมแอมอยู่ทางนั้นนะออมแอม พี่จะนั่งอ่านอยู่นี้ ร้องให้แม่ค่ะไม่ตลกนะคะไม่ตลกนี่คือเพลงที่ให้แม่โอ้ย
ขออนุญาต
เอียงเอียง
เทียบคีย์ก่อนนะคะ เราไม่ได้ซ้อมกันมานะคะ นั่งไม่ได้ค่ะเดี๋ยวแม่ป้าแป้น
ด่าคือสัน
ระวังพอลูกแป้นด้วยนั่น ระวังพี่ FC เห็นบอกเงาะล้นนะคะ เพื่อนเอ๋ยกินเหล้าเมาบ่เสียวเหล้ากลมเดียวบ่เมาดอกเพื่อนเอ๋ย
เอียงเนาะบ่ดิ
โอ้
โอ้
ย
ย
มันถือขี้บอกว่า
นี่แหละ
เจ้าเอาขี้ใดขี้ใด
ลองไหมด้วย ลองผู้เดียว
เพื่อนเอ๋ยกินเหล้าเมาบ่เสียว แล้วละบาดเนี่ย
ข่อยบ่เอาขี้ขุดสางบ่เอาคู่ขี้ขุดสาง
แจ๊บเป็นผู้ลองก่อน
เราพี่แก๊ปก่อนเอาพี่แก๊ปก่อน โอ้เดี๋ยวฟังมาน้อย FC มือดิ
ฮอดแล้วบ่ ฮอดเส
ตั้งใจ ตั้งใจฟังดนตรีดีๆ
มันฮอดใส่แล้วคือว่า
ใหญ่สองคนว่าลงมาว่าซั่นเด้
ฟังดนตรี นี่ฟังคีย์บอร์ดเขา คีย์บอร์ดเขา
ปาดคอร์ด ปาดคอร์ด
ลิโตนผู้คนซื้อบัตรเขามาเบิ่งเด้
ทำไม
เนาะ
เนี่ยทำไม ขึ้นคีย์บอร์ดมา
เพื่อนเอ๋ย กินเหล้าเมาบ่เสียว เหล้ากลมเดียวบ่เมาดอกเพื่อนเอ๋ย เมื่อวานนี้แกแต่งงานมีคู่ชาย เฮาก็เลยอกหักทั้งสองคน
เศร้า เศร้า เศร้า
เศร้าซะ เศร้าซะ
เอามา
บ่เล่นละ บ่เล่นละ เมือ เมือ
เอามา มา มา เอาแท้ เอาแท้ บาดเอาแท้ บัง ว่าหันเทียบขี้ซื้อฮู้ ฮู้ละลาว่ามาลองจังได มา
จริงๆ เพลงนี้เราไม่ได้เตรียมกันมา แต่เราอยากร้องนะครับ มันเป็นเพลงที่พี่ออนชอบมากนะครับ เพลงนี้
เดี๋ยว
พี่ออนชอบมาก
ใหญ่สองคนน่ะว่าลงมา ขอสิร้องเอง
อยากร้องที
จับเพื่อ
ฮะ
พี่ขอทำอีกทีหนึ่งได้ไหม
อะไร
มึงอายไหม
ชีวิตผมมาถึงขั้นนี้แล้ว คงไม่มีอะไรจะเสียแล้วเหรอพี่
มา ร้องอีกรอบนี้ ถ้าร้องไม่ได้ก็พอเลย
เอาใหม่นะ เอาแอมขึ้นก่อน
โอเค โอเค
มา มา ดีๆ ดีๆ เต้นได้ เต้นเจอกันนะครับ
เพื่อนเอ๋ย กินเหล้าเมาบ่เสียว
เหล้ากลมเดียวบ่เมาดอกเพื่อนเอ๋ย
แค่แต่งงานเบโคเชย
เฮาก็เลยอกหักทั้งสองคน
พอสองเฮาพอนานแบ่งกันเกี่ยว
เผลอแป๊บเดียวทิ้งเฮาบ่เห็นผล
เสี่ยวเอ้ยเสี่ยวสองเฮานี่มันจน
ส้มจึงหล่นใส่มืออาเสียไป
แอนเนาะแอน แอนจำได้แอนจอมโหด
อย่าไปโทษแอนเลยบางสหาย
เพราะไผๆก็อยากจะสบาย
มีเงินใช้เงินจ่ายสบายมือ
เอาอีกกลมอีกกลมเนาะเนาะเสี่ยว
สดเพียวๆ ชนแก้วบ่ต้องหือ
กินให้เมาจนชาวบ้านเอาไปลือ
ว่าใส่ซื่ออย่างเราสาวแอนหลวง
แอนหลวง
เต้นได้จองเอาขี้ลาย ขี้ลายก็เลยให้แกเงิน ชอบจนเทินบัดแอนเ
นำเขาไปให้เฮาสอง
น้อง น้อง
โอ๊ย
การเขาว่าโอ้
เอาละ เอาละ ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ โอ๊ย อาย
เศร้าลอง เศร้าลอง
อายเพิ่น อายเพิ่น เอาเพลงอื่น เอาเพลงอื่น
โอ้ย
บ่ได้ฟังดอกเจ๊อ่อนมื้อนี่
คุณนายนักร้อง ป.4 เลยวะ นี่แหละเวลาวงซ้อมก็ไม่ค่อยมาซ้อมครับ
ไม่พอใจพวกผมลงก็ได้นะครับ
โอ้ย เครียด
ใครมีปัญหากับแม่ครับ ฟาดได้ฟาดนะ
โอ้
อย่าให้แม่ต้องบ่นนะ ไลฟ์สดเกือบ 4 ชั่วโมงแล้วนะต่อวันนะ
นี่แหละ
ข้าวปลาไม่กินตอนนี้ผอมมากแม่
นี่แหละเขาเรียกเน็ตไอดอลรุ่นเดอะ
นะครับ รุ่นเดอะ คนดูเป็นหมื่นค่ะ
ค่ะ
คนเกลียดเป็นแสน
อ่ะ ร้องเพลงแม่ร้องเพลง
นี่แหละ นั่นคือแม่ค่ะ วันนี้ก็ถือว่าขอแม่มาแล้วนะคะ
เข้าบ้าน
ไม่ได้ตั้งใจว่าจะแต่งนะคะ ขอแม่มาแล้วว่าขออนุญาตก๊อปปี้แม่หนึ่งวัน
แม่คะ อะไรนะ
อันนี้เขาเรียกว่าอายไลเนอร์ค่ะ เนี่ยนะคะ
คุณผู้ใดแต่งหน้าให้ แต่งเองทีเดียว
ผ่านไป 1 ชั่วโมงมันจะออกน้ำ
แต่งหน้าเองนะคะ
ก็แต่งเปลี่ยนมันไปทางเขาแล้วติ เออ
อย่าไปหาทำ
โอ้ ดูว่าภาชนะค่ะ เราก็ตลกเนาะ
อะไรนะคะ อ๋อ เดี๋ยว TikTok จะโดนแบน คนกระจอกลองไปถ่าย TikTok ลองเด้
ก็ถ่ายครึ่งบนสิ คุณมาถ่ายครึ่งล่างทำไม
อ่ะ ร้องเพลง ร้องเพลง
มา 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 มา
ฮ่าโอ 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 เสียงยินดียังกำลังสิตาย คนผู้บอก บ่ได้สนสันวันนี้สิมีแฮงกะสร้างของบ่ไปเยี่ยม ตามระเบียบเสร็จเขาจนได้ อยากผู้ใหญ่ก็สินามาตัดกระดอง มาหักสิตายแต่สุดท้ายมันหลุดห้องมันอยู่บ่ได้ อยากอายเขา โอ้ น้ำตาตกลงโจกจากบอกมันจังสิพอ พอสิกล้าคนจำเติมให้ตายไปจากใจ